วัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับชุดนะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ ชุดนี้ระดับ High End นะครับ เครื่องเสียงแบรนด์ระดับโลกนะครับ ราคานั้นร่วมร่วมร่วมสองแสนบาทนะครับผมมาฟังกันครับ ปรับจูนในโหมดของ DSP นะครับ ให้รายละเอียดเสียงที่มีความสมจริงมาก ๆ นะครับ
มื้อนี้มีดอกไม้อ้ายเก็บเอามาฝากข้ามมาแต่ฟากโคกทงดงบักอี หมายเอามาอ้อนวอนสาวผู้งามคำ จากคนตัวดำที่หัวสิทธิ์ฮักแท้บ่มี อ่อนซ้อนหลายยามเจ้าย้ายยางอ่อนซ้อนร่างเจ้ายางยิ้มแต่ละที บาดใจคักอ้อยจนสะบักสะบอน คิดนำอ่อนคิดฮอดคนดี มันคิดฮอดอยู่บ่เศร้า ก็เลยตื่นแต่เช้าเพื่อเข้าป่าฝ่าดง บืนไปตามใจประสงค์จักตกต่ำตกสูง ใจประสงค์ต้านได้ไหมมันตอบแขน หากว่าเป็นสายแน่นให้พ่อดอกฮักดังใจมุ่ง อย่าเด้อฟ้า อย่าแกล้งให้หวังได้บ่ว่าเป็นภาพที่ถอดรูปบ่ได้ สินบกราบเอาคำเจ้าแนมสอดหัวใจ ดอกไม้นี้ฮับไว้ได้บ่มื้อนี้มีดอกไม้อ้ายเก็บเอามาฝากข้ามมาแต่ฟ้าโคกทงดงบักอี หมายเอามาอ้อนวอนสาวผู้งามคำ อยากให้เจ้าจำ ว่าตั้งใจอีหลี สิพ่อมีหวังแน่บ่
โอเคนะครับ โอ้โห สุดนะครับทีนี้เลือกมาเริ่มต้นเลยครับ Front Pioneer นะครับ ตัวนี้รุ่นท็อปสุด ราคารวมๆสามหมื่น บาท ถัดมา pre นะครับอ่า Flex Audio นะครับ ราคา เจ็ดพัน บาท Power Amp ตัวตัวฝั่งนู้นนะครับ ใต้เบาะนะครับ Ground Zero รุ่นท็อปสุดนะครับ ราคารวมๆเกือบ สามหมื่น Power Amp ตัวนี้นะครับ X นะครับหมื่นกลางๆ Subwoofer นะครับ สิบสอง นิ้ว Ground Zero คู่หนึ่ง สองหมื่นนะครับ ลำโพงคู่หน้านะครับ พร้อมแหลมนะครับ พร้อมงาน damp ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกหลายรายการนะครับ รวมถึง DSP งาน damp ประตู งาน damp หลังคา แบตเตอรี่ คาปา และอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เครื่องเสียงระดับนี้นะครับ แบรนด์ระดับโลกนะครับ บวกกับงานติดตั้งคุณภาพที่เชี่ยวชาญที่สุดนะครับ จากช่างที่เชี่ยวชาญ แล้วก็การปรับจูนที่เข้มข้นนะครับ ก็จะทำให้สินค้าเรียกว่าดีอยู่แล้วเนี่ย ได้เสียงดีขึ้นไปกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ ฉะนั้นใครที่นะครับกำลังหาร้านติดตั้งเครื่องเสียงที่มีคุณภาพสูงนะครับ งานติดตั้งคุณภาพ สินค้าคุณภาพ งานปรับจูนคุณภาพนะครับสำนักนี้มีให้คุณแบบจุใจแบบคุณภาพจัดเต็มแน่นอนนะครับผม วันนี้ก็แน่นๆเลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ